เวลาขึ้นปีกล่าใบอะ
ค่ะ
อ่าเช็คใหม่
อืม
ว่ามันขึ้นหลับหลับโค้งมาไหมอันนี้อันนี้คือไม่ใช่ไม่ใช่โค้งมาหน้านะอันนี้คือโค้งกลางแต่ว่า
อ่าครับ อ่า
อืม
ลมตีอันสมมติจะว่าลมตีขึ้นทางนี้ทางนี้ไปหลังแล้วก็โค้งเรียมันหลับกันไว้
อ่า
ถ้ามันหลับกันเมื่อถ้ามันเมื่อกลางนี้มันไม่เบ้อช่วงนี้มันจะไม่ช่วยโค้งไม่ช่วย มันจะขึ้นไม่เบ้อเลย
อืม อืม
ถ้าเรายกจากนี้ขึ้นมาก็มันจะเป็นว่าเดี๋ยวว่ายกขึ้นขึ้นลักเร็ว
อื
อ่า
ครับขึ้นลักเร็ว
ม ทุกคนค่ะ น้องเทนว่าไหนๆก็มาแล้วค่ะ สอนวิธีการเหลาละไม้
เอาบ้ามาเลยกับเราแล้ว
ไม้ปีกหลาใบด้วยนะคะ
ในความรวย
ได้ความรู้นะคะ ทุกคนคลิปนี้ต้องขอขอบพระคุณน้องเทนอย่างมากเลยนะ
ลองมือกันไหม
มันเลยไม่ลงครับ
ไม่โล่งค่ะเซียน
โอ้
ดีผมลงก้าอยู่
อ๋อลองค่ะ
นี่ปลาของผมครับ
เราไปอ่านเที่ยวคมได้ไหมไป
คนเด็กๆ อย่าลอกเลียนแบบนะคะ เด็กๆก็ให้ผู้ปกครอง
อันตรายครับอันตราย
อืมคมคลิปเลยนะ
เด็กๆก็สักอายุสักสิบแปดปีก็ทำได้นะ
ผมลงได้อะ
เด็กๆต่ำกว่านั้นอย่าไปทำนะคะ
ลงเอาเกงยีนเลย
อืม
เตี้ยว
เนี่ยมันเรื่องอะไร
อันนี้คือวิธีการเหลา
ห้องเตอร์ลงก้ากันนะก็เนี่ยเราไปเนี่ยกันนะ
มันคุณ มันลง
วิธีการเหลา
ลงเกงยีน
ปีกว่าวหลาใบนะคะ ทุกคน
แล้วแต่นะ
เกงเกงนี้ให้จ้าดบางดี
ใครแต่นัดคมหน่อยไว้เนาะบ
ผมจะปีนี้ผมจะวิ่งสู้ไอ้ตัวเกี้ยวนัวว่าตัวเกี้ยวที่ว่าผมไปได้เรื่องค้าง
อ๋อ
อ๋อ นี่วิธีการเหลานะคะ
อืมดึงมาเลย
จับไปก่อนนะจับก้า
เด็กไปไป
เนี่ยของเรา
ไปก่อนนะ
อืมของเราพวกเดียวเลยนะแต่พี่ลีวางกี่ดาวได้
อืม ไอ้อะไร
น้องเติ้ลกันแล้ววันนี้
อืม
อืม ถึงพี่ลี่แล้วมันคือพี่ลี่ใช้ใช้
ใจนิ้วอย่างเดียว
ใช้นิ้วอย่างเดียว
เดี๋ยวนี้ไม่ได้ครับมันเจ๊ตะกี้
นั่นแหละเจ๊เจ๊เจ๊แบบนี้เลย
นี่เขาเราลุบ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 เลย
อืม
ทีเดียวเลย
เราวันนั้นไม่เจืองเลยนะ
อ๋อ
ตีเราไม่เจือง
มันมีหรือว่าครับ
อืม
อืมนายเราไม่เป็นแล้วมันไม่มันไม่แต่นั้นนั่น
ค่ะพามาดู เซียนเรา
อืมลากมันมันมันกลมดีอะเราโหลดจังหวะมือนะ
ปีก อืม
ครับ
ต้องโหลดจังหวะมือ
ที่เราเก็บรายละเอียดเลยครับดัดไก่
อืม
แต่ผมจะเล่าก่อนเพราะว่าถ้าว่าทุกรายการเลยหมายไม่ดีพลิกเม็ดครับ
อืม
เดี๋ยวแต่ทุกใครรุ่นมันนะ
เออได้แล้วอืม
เขาทำอ่าที่มาอาจารย์เขาก็ทำของเขาผมก็ทำชุดของผม
อืมนั่นนะเอาดีความตอนนัดเลย
นั่นเขาไม่ใช้นิ้วเลยเขาพี่ลีใช้นิ้วเขาไม่ตุกนิ้วเลยนะทุกคน
ตอนนี้ได้มาเล่ละแบบนี้ละ
น้องเตอร์กับเล่าผักเดียวแต่ว่า
อืม
แป๊บเดียวเห็นได้แล้วได้ เอ้าเห็นได้ ได้เป็นสิบตัวแล้วแป๊บเดียวอืมพี่ลีว่างยี่ได้สักตัว
เออเรากัน
อืม
นี่เป็นวางเด็กเล่นได้เลย
อืม
อืม
ทำเลยทำให้ลำ
ยาแป๊บเดียวเนียนแล้วทุกคน เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนะ
เนี่ยตามเลย
พี่
แล้วไปแล้วแต่ผมไปด้านนู้นผม
อ๋อ น้องนุชอยู่นู่นเหรอ
ไม่แล้วไปด้านที่นู้นเลย
อ๋อ เนี่ยทุกคน ถึงน้องนุชไม่ไปเออ อ๋อ
ได้เลย
อืมเสร็จแล้วค่ะทุกคนดิฉันจับเวลาไม่ถึง ถึงสองนาทีได้ไหมเลยเดียว
ไม่ถึง
อืม
ถึงแล้วแต่เก็บอะไรก็กูด
อืมทุกคน
พูดให้มันเนียน
เนียนแล้วอะ แป๊บเดียวเอง
พูดให้มันเนียน
อืมค่ะน้องพิลิต้องฮัดตั้มบันนี้เลยพิลิทำว่างยี่ได้สักอัน <laughs> ไล่วาวล่าใบมันทำเป็นวันๆตัวนึง
มันทำแป๊บเดียว
อือเออเขารูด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 แป๊บเดียว <laughs> ทุกคนดูสิ เนี่ยค่ะ เนี่ยต้องต้องเรียกว่าเซียนนะคะ เนี่ย คือเซียนเซียนเทนนะคะเนี่ย <laughs> เซียนจริงอะไรพี่ลีบอกไม่พี่ลีละใบเพิ่งทำหรอก ทุกคน
อืมได้เลย
เนี่ยค่ะ ได้แล้วเนียนมากทุกคน นี่จะให้ดูนะคะ จะให้ดูว่า เนี่ยเดี๋ยวหมุนหมุนให้ดูนะคะทุกคนว่าละเอียดขนาดไหนเนี่ย
ลมดีครับ
ดิฉันจับเวลาเมื่อกี้นี่ประมาณนาทีครึ่งนะคะ เนี่ยได้แล้วค่ะข้างหนึ่งสุดยอดไปเลยค่ะ
เดี๋ยวเรามาเต็งนะครับตัดค่ายครับ
อืม แต่งแล้วก็ดัดขัดกระดาษทรายอีก
ครับที่ว่ามาออกมาลุ่นควายยังนอกมันเก่ง
อืม มีดนี้ก็ไม่ใช่ว่ามีดคมอะไรนะคะ
ไม่ก้มครับไม่ก้ม
เขาใช้มีดไม่คมมากนะคะ ถ้าคนมากมันจะกินเนื้อเกินนะ
ครับ
อืม
ไม่ขี้การหลับนี่ดิ
<laughs> ขี้เกียจรับนะแค่นี้ก็ถือว่าคมเลยนะดูค่ะ ดูการเหลาไม้ค่ะ เด็กๆ เทคนิคนี้เอาไปใช้ได้นะคะสำหรับเด็ก ๆ ที่อายุสิบแปดปีขึ้นไปนะ เด็ก ๆ ที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีก็ให้ผู้ปกครองช่วยทำนะคะ ทุกคนเนาะนี่ค่ะ
เดี๋ยวก่อน
ได้
อืม
ได้ไหม
อืมแป๊บเดียวเลยนะ
ครับ
เขาทำแป๊บเดียวพี่ลีหนังไล่พี่ลีว่างอยู่ได้จริงอะไร
อืม
เจว่านะ
เอาจะนิ้วเนี่ยเราเออเป็นนี่ไม่ยอม
อ๋อ ได้เหมือนกัน
ให้พี่ลีลองทำให้เขาแลที่
แต่นี่
ให้พี่ลีลองเล่าให้เขาแลที่
มาคนเตี้ยเราเนี่ยเอาเอาก่อนนะ
ไม่ไม่ได้
เอามาหลายๆเวทโย่ผมอยากมีเรา
เออ
คน
เดี๋ยวเตะก่อนตอนนัดครับ
นั่นมันจะนับเราร้องไม่เป็นมันนั่นเรา
อืม รูดรูดรูดแป๊บเดียวเลยจ้ะ
อืม
นั่นแหละที่เขาเล้งว่าเขาให้เราเจ็ดตัวครึ่งก็หรอกไม่ผือเขาลบไปรูดแป๊บเดียว
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้
อืม
นี่มาไว้เดียวมาเนี่ย
ไม่ไปจ่ายได้พี่กับพี่เราได้เราได้เราได้
ได้กว่านี้ผมมาลองเลย
เอามาเปรียบเทียบให้เล่อะเปรียบเทียบให้เล่ในคลิปเนี่ย
เราได้เราได้
ว่าวิธีการเล่าของพี่ลี
ปลาไหลอะไม่ปลาไหลเราไม่ได้มีไหมปลาไหลตรงนั้น
อืม มีมีมีเดี๋ยวเดี๋ยว
ปลาไหลมาเลย
นั่นแหละบ้านอะไรที่น้อง
เราไว้นก ไปเนี่ยไปนี่
เล่าให้เล่เจ๊ๆในคลิปเนี่ย
เรามือเปล่าของเตือนเลย
ว่าวิธีการเล่าของพี่ลีกับวิธีการเล่าของน้องเทน
อืมแล้วไม่ออกอีกแล้วผมบอกว่าจะ
เลยอ่ะลองเล่
เอาอืม
เอาปลามากัน มีปลาลายกันแล้วเราใหญ่
ลองแล่เอา
เราจะเล็ก
ไม่ได้ครับมันเป็นเบสคม
ดูนะคะ เมื่อกี้วิธีการเหลาของน้องเทนนะคะ แล้วมาดูวิธีการเหลาของพี่ลีนะคะ
ผมมาล่อได้
ดูวิธีการเหลาของพี่ลี
ปลามันย่อยกันเลย
เนี่ยค่ะวิธีการเหลาของพี่ลีนะ เนี่ย
เปอร์เซ็นต์เสียมาก
อืม
อ่า
เปอร์เซ็นต์เสียมากใช่ไหม
เสียมากเปอร์เซ็นต์เสียมาก
นั่นแหละไม่
ก็ ไม่ได้กินก็เป็นเนื้อมาก
อืมไม่เดี๋ยว
เบ็ดผมไม่คุ้มกัน
คือมี
ไม่นัด
อ่ากล้องเปลี่ยนคือ
ไม่นัดมือ
มีมันมันต้องตานัดอันเหมือนน้องว่า ถ้ามีมีไม่ตานัด
อันอันนี้มีดของของน้องเทนนะคะ พี่ลีไม่ถนัด
ถ้ามีไม่ตานัดคือมันจะกินเหมือนน้องว่านะแต่ว่าไอ้ปีร้อน
อันนี้พี่ลีพี่ลีลองเหลาให้ดูนะมีดพี่ลีไม่ถนัดนะมีด
อืม มีมีนี่ไม่ตานัดไม่ตานัด
เล่มนี้
อืม
นี่ค่ะ
ไม่นะตึง
วิธีการเหลาปีกนะคะ
ตึง ดามันน้องน้องอะไรบ้างคือว่าไอ้
มันมันต้องถึงนู่นใช่ไหม
ไอ้ยาวถึงปี ตรงนี้ปีกอดไว้เลย
ครับ
อ่าถึงมีจังหวะอัดกันไป
ซึ่ง ซึ่งเนี่ยเวลาผมจะละเอียด
อ่า
อ่ะ
ไม่ไม่มีหมายเลยทำเหมือนที่มาจานเขาเลย
อ่า
อืม
ก็จ่ายแต่แต่ผมมี
อ่าอัดไป
เนี่ยค่ะ
มันต้องเข้าไป
พอได้มาเสร็จนะคะ ปีกว่าวหลาใบพอได้มาเสร็จก็ต้องมาขัดแบบนี้นะคะ
แล้วนี่ไปทำไม้ไปเนี่ย
เนี่ยมันต้องทำหมายขึ้นมาที่การทำ
เออไม้ว่าดีไม้นู่นนี่ไม้เปือตั้งโต๊ะนี่ก็ได้
ใช่ครับ
อืม
มันกลมเหมือนนะ
อ๋อ หมายถึงเป็นล็อกแบบของอาจารย์เหลี่ยม
ไม่ไม่เป็นรอง
ของอาจารย์เหลี่ยมอาจารย์
อ่า
ใช่ใช่เขา
เหลี่ยม
เป็นรองเป็นรอง
เขาจะเป็นรอง
ของอาจารย์เหลี่ยมจะเป็นรอง
เป็นรองใช่ไหมมันเลนนะ
ที่เราไปถ่าย เออมันไม่แล่น
ใช่ซึ่งผมไม่ได้ไม่ได้ทำเป็นรองเหมือนกัน
อ่า
อืม
อันนี้ก็ต้องง่าย
นั่นแหละ
ใช้กระดาษทรายเบอร์ที่
ยากที่สุด
อ่าหยาบที่สุดนะคะ หยาบที่สุด
ขอแต่มันลุกมาอย่างเดียวครับ
กดให้มันลงระยะเดียวนะคะ การวางมือให้เสมอกันเนาะ
ครับ
ๆคนคนของเธอคุณกับกวน
เปิดโม่ก็ได้
ให้เสมอกัน
อ๋อแล้วใกล้ไอ้วะนะมันไม่ค่อยกินแล้วกันก็
แล้วแค่ว่ากับ
เนี่ยค่ะ กดการวางมือกดให้เท่า ๆกันเสมอกันนะคะ
ถึงหมุนหมุนไปเรื่อย
หมุนไปเรื่อย
หมุนไปเรื่อยๆ
ๆเหล็ก
พลิกพลิกหน้าไปเรื่อยๆนะคะ
น้องช่วย
เนี่ยค่ะ พลิกหน้าเรื่อยๆ
ๆนี่เป็นว่าปิดเบาเนี่ยเสร็จละเอียด
พอเสร็จเสร็จปุ๊บก็จะเอากระดาษทรายเนียนนะคะ ละเอียดมาขัดซ้ำอีกทีนึงนะคะ ให้เหมือนเดิมวางมือให้เสมอกัน เพื่อที่อ่ะการกินของกระดาษทรายจะได้เท่ากัน
อืม
มันจะได้เนียนเสมอกันเนาะวางมือกันจังหวะการถูนะคะ เนี่ยค่ะ ดูจังหวะการถู
อืม
ก็จะเสร็จออกมาได้แบบนี้นะคะ ทุกคนเนียนแล้วนะคะ
เนี่ยนี่ได้เลยสักเลย
อันนี้คือได้แล้วเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนไม่ถึงห้านาที เนี่ยค่ะเสร็จแล้วได้แล้วค่ะ
เลยคงรับ มาไปนี่ดีกันนะ
สุดยอดไปเลยค่ะ
ครับใช่ความรู้
โอเค วันนี้เราก็ได้ความรู้มากเลยนะคะ ขอขอบคุณน้องเทนมากค่ะ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์
ไอ้
กดแชร์กดติดตาม
ไอ้มันเอามาด้วยอะไรนะ
กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ
อ่า
ลากันไปกับคลิป อ่า เหลาปีก เราจะตัดเป็นสองคลิปเนาะ
เราปีกมาได้เมื่ออาชีพนี่เราเรา
อืม เหลาปีกของระดับมือเซียนว่าวนะคะ
เซียนเมา
ระว่างให้ปีกปะเนียน มันบางทีมันโค้งตัวนี้นะกล้วยลาวเลย
เออเออ
ค่อยดัด
กล้วยลาวเลย ดัดลาวเลย
อืม ถ้ามันโค้งก็ดัด ถ้ามัน
ให้ปีกอ่ะ
นี่ไงนี่ไหม
อ่า
มันจะนี่กล้วยลาวเลยหรือไม่ก็ป้อมมันนี่ก็ได้
ดัดน้อยๆอะนะ
อ่า
ถ้า
นี่ไม่เด็กไม่ได้ไม่หลับนะ
แต่ถ้า ไม่รับครับเราป้อมมันนี่ก็ได้
เขาผีไม่เลยเลย
ถึงไงเวลาเวลาว่างว่างหน้าใหม่
เออ
เหมือนเหมือนกับไอ้นี่โดกหลังเลย
เออ
เหมือนกับนี่เป็นโดกหลังปั๊บเราเราเล่เลยว่าเราโคขึ้นนับปนี้ก่อนว่ามันช่วยไหมแต่โคมันนี่คือมัน มันมันมันไม่ช่วยเลย มันจะมาโขกจากตรงนี้ขึ้นไป
อ่า อ่า
เราต้องหลับโคงจากด้านหลังมันนี่ให้มันโค้งจากคอนี้ลงมา
อืมอืมอืม
ทีนี้ตรงนี้ถ้าตรงนี้มันมันเบ้ออยู่เลยเราก็คูดตรงนี้เลยให้มันโค้งให้มันโค้งหลับไปหมดเลย
แดงนะ อ่า
ถึงก็เอาเราหน้าเนี้ยขึ้นหน้านี้ขึ้นมาดิ
อืม
ครับเราก็พลิกมานี้แล้วเวลามันขึ้นนะมันจะยกจากออกขึ้นไปแบบนี้
อืมอืม
พยายามพยายามตรงนี้ยายายเป็นเหลี่ยมแต่เล่นหน้าไปยายเป็นเหลี่ยม
อืม
ถ้าพยายามให้กลมถ้าเป็นเหลี่ยมมันออกขึ้นไปบนฝามันจะพับ
อืมตรงกลางนี่ใช่ไหมคะ
ครับ
ตรงกลางนี่นะคะ เวลาเหลานะคะ อย่าให้เป็นเหลี่ยมนะ ให้พยายามให้กลมตรงกลางเนาะ
ครับ
ตรงอื่น ตรงอื่นเป็นเหลี่ยมไม่เป็นไร แต่ตรงกลางนี่พยายามอย่าให้เป็นเหลี่ยม
ไม่เบื่อ ให้มันกลม
ให้มันกลมนะคะ มันจะ
เอาไปนะ
คือหมายหมายไฟอันเราอีทำมันเผื่อมันก็ได้
เนี่ยค่ะ
เราอีดัดตีลังกามันเผื่อก็ได้
อ่าอ่าได้ได้
มันดัดกับไฟอยู่กับไฟแป๊บเดียวมันก็ไปได้เลย
อืมอ่ะน้องเทนจะดัดให้ดูนะ
อืม
เนี่ยมันก็มันกดนะนี่มันกดนี่มันกดอยู่ตรงนี้ลุน
ถ้ามันคดช่วงไหนก็ลนช่วงนั้นใช่ไหมคะ
ครับลุนลุนถึงดัดโคนเนี่ยลุนถึงดัด
แล้วก็มือเลยเหรอ
ดัดกับอะไรก็ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเตะเดี๋ยวเตะใกล้จบแบบไหน
ไม้กล้องนองเนี่ยดัดกับมือใช่ไหม
มือปรับเราครับ
อ่าดัดตึงเล็งเลยไปนะ
ครับดัดถึงลิง
ได้ตรงไหนมันกดนะรุดมันอะไรใช่ไหม
จะ ถึงแม้มันกดกับพลิกไปพลิกมาครับ
อ่าอ่า
ชวนมากับหมายไป
ข้องปีผมไม่ล้นเบียร์ดัดดังมือเลยดัดดังรถเลย
หมายไปแต่เราโลกโอนนั้นโลกโอนกดดัดนั้นไอ้มันจะมันจะตรงนี้ครับแต่ถ้าเราเราดัดโกนเนี่ยเอามาทู
เออเออ เข้าใจเข้าใจ
มันจะมันจะค่อนข้างจะพลิก
อ่าอ่า
ในความคิดส่วนตัวนะมันไม่
เออเข้าใจไง
นี่เมื่อไหร่นี่
ตกตกตก
นี่มันจุบน้ำใช่ไหมเมื่อมันจุบน้ำอยู่ก็เอาน้ำลูก
อ่า อ่า
ลูกมันทู
น็อกเลยนะ
นอกไปเลย
เอาน้ำเอาผ้าชุบน้ำแล้วก็น็อกเลย
ครับ
อ่า
นะ
อ่ามันเปียกนะ
น็อกเขาเรียกว่าน็อกไม้ไผ่นะคะ
อ่า
ใหญ่
ให้ผ้าเปียกๆเวลาลนไฟเสร็จก็น็อกเลยนะคะ
อ่า
ใหญ่ครับ
ดัดดัดให้ได้แล้วค่อยน็อกเลยน็อกให้มันอยู่
นอกให้มันอยู่
อ่า
อ่า
อ่ามันไม่
คือคือลนไฟลนไฟเสร็จก็ดัด
เร็ว
ดัดเสร็จก็น็อกเลยนะคะ
แล้วเนาะ ไม่รู้ปะเนี่ย
อืม
ถึงอาทิตย์นี้
แรงมันตรงกันนะ
พอเราเล่มันตรงเลยใช่ไหม
ลน
อ่า
อืม
เรากันนกต่างปีกเลย
อ
อืมืรุ่นมาที่นี่นะ
ม
รุนต่างปีกเลย
ค่ะ
ลนลน
ลนไฟดัดแล้วก็ใช้ผ้าชุบน้ำน็อกเลยนะคะ ถ้ามันดัดอยู่ตัวแล้วแล้วก็น็อกเลยให้มันอยู่แบบนั้นเลยนะ
ครับ นี่ในความคิดของผมก็คือ มันเป็นหมายไปแต่ว่าอาทิตย์สองอาทิตย์มันค่อนข้างจะแห้งเนี่ย
อ่าครับเข้าใจ
อืม
คือเราพอนกคอยปั๊บมันจะอยู่จากตัวปีว่าสองปีกลับกลายเป็นว่ามันมันเร็วขึ้นนะเราได้ทำเร็วขึ้น
อ่าเข้าใจเลยอ่า
อืม ถ้าสมมุติเราน็อก
คือนี่เป็นการ
ถ้าเราดัดแล้วน็อกดีๆ มันก็จะอยู่ได้เป็นปีสองปีเลย
ครับทำไมมันเอง
ทำให้ไม้แห้งดีนะคะ
แต่แต่ถ้ามันทอดออกมาไหมนี่ไม่ได้ใช่ไหม
ทุกคน
หืม
ต้องตาไปเองก่อนใช่ไหม
ตัดมาไหมไหม
รถก็ได้ครับรถก็ได้
ตัดมาไหมไหมเลยนี่ ตัดมาวันนี้ถึงทำเลย
ได้ครับ
ทำได้เลย
ทำได้
อ่า
ทำได้นะคะ มีคนคอมเมนต์เข้ามาถามนะคะว่า
ทำได้ทำได้พี่ครับ
พี่ไม้ไผ่สดๆ สามารถ
เนี่ยป้ามาเลย
สามารถลนไฟดัดได้ไหมได้นะคะ นี่ค่ะจากเซียนว่าขอบอกนะคะ
ได้ครับ
ได้แต่ว่าเปอร์เซ็นต์การดีมันก็แห้งดีกว่า
มัน เองดีว่าครับ
แห้งดีกว่านะ ได้ถามว่าได้ไหมได้
คือเราตัดมาตัดเองเองแต่อาทิตย์ต้องอาทิตย์เลยนะ
อ่า
ถ้า
คือมาทำ
ใช่
อ่าถ้ามันแห้งอาทิตย์สองอาทิตย์จะดีกว่า
แต่ทอดก็คือทำได้เหมือนกันนะแต่ว่า
รถทำได้ครับรถทำได้ดีดีเหมือนกันนกวันนี้เหมือนกัน
นกนกปันเนี่ยนกปันเนี่ยเนี่ยนกเลยเนาะ
อ
ล่นมานี่ล่นมานี่เลย
ืม ก็ทำแบบนี้นะคะ
แต่มันเองดีว่า
ล่นต่างปีกเลยเออนะ
เนี่ยค่ะ
ดัดเพชรก็รุ่นหนังปีครับ
คือเราเออ ได้แล้วก่อนนึงล่นต่างปีกล่นมาเนี่ย
อ่า มีน้องถามเข้ามานะคะ ทุก
อ่า
ทำได้นะคะ
นี่ป้าป้ามาแล้วป้ามาเจออาจารย์ของจริงไงมา
อ่าทำได้
นี่ขึ้นมาปลาจุบน้ำ
อ่า ป้าจมน้ำรุน
ตู้เร็ว
อ่ะ
ตู้เร็ว
ป้ามันเปิดก็ได้ยังหรือว่าป้าเอาหน้าน้ำเนี่ย
เนี่ยปั่นปือก็ได้ครับไป
อ่าไม่ไม่ไม่จอดจงนะ
ไอ้ ที่ล้างจานก็ได้
เออเออครับครับ
สกอตไบรท์ไอไอ
แล้วก็ได้ก็ได้
อ่าไม่จอดจง
ซึ่งพอเราเราดัดทะเลเราลุงก็จะตายมันมันเย็นสักเดียวเราอย่าไปไปโค้งมันก่อน
อ่าอ่าอย่าไปโกง
อืม
มันยังมีความร้อนในตัวเลย
อ่าอย่าอย่า
อืม อย่าไปโคงแต่มันโคงมันจะงอเรา
ครับถ้าโค้งมันจะงอเลย
ให้มันเย็นก่อนนะครับ จะมางอที่หลังคือให้มันเย็นก่อนค่อยงอนะคะ
ให้มันเย็นก่อนเนี่ยมันยังร้อนอยู่เลย
อ่า อ่าอ่า
อืม
รู้กัน
เนี่ยมันยังร้อนอยู่เลย
เดี๋ยวจะสรุปขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนการดัดไม้ก็คือ อ่าลนไฟลนไฟเสร็จดัด
ดัด
ดัดเสร็จเอาผ้าชุบน้ำน็อก
เนาะ
อ่าน็อกเสร็จต้องรอให้ต้องรอให้เย็นก่อนนะคะ
อันนี้มันเกี่ยงอะไร
ต้องรอให้เย็นก่อนนะคะ ถึงจะไปโค้งคุณจะไปโค้งไปอะไรก็คือไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าร้อนๆอยู่แล้วไปโค้งไม่ได้นะคะ
นอกตั้งมา
ครับ
คือนี่คือขั้นตอน
นี่
นี่คือขั้นตอนนะคะ
มันเริ่มเย็นเลยครับ
อืมมันออกมา
งอเลย
เนี่ยนี่มันเย็นแล้วเรา
ด้วยไง
แข็งกว่าเดิมแล้ว
ถึงไปงอเล่นได้นะคะ ถ้าถ้ามันยัง
อืม
งอเลยแข็งกว่าเดิมแล้ว
ถ้ามันยังไม่เย็นก็อย่าไปงอมันนะคะ
อืม
อ่า
อันนี้มันเย็นแล้ว
แข็งกว่าเดิมแล้ว
จริงจริง
อืม
ถึงกับทีนี้เวลามันติดลมก็เร็วลมนวดก็เร็วนะ
อืมสวยนัดนะ
ครับลมนวดปีกเลยก็เร็วมัน
ทุกคน นะพี่ลีอ่ะอ่ะพี่ลีส่องมาที่น้องที่
อืม
อืมส่งตรงมากเลยค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ
อืม
นี่โอเค ขอบคุณมาก ๆ ค่ะสำหรับความรู้ที่แบ่งปันกันในวันนี้นะคะ
อืม
ทุกคนต้องขอขอบคุณน้องเทนมากเลยนะคะ
นี่เวลาไปจับออกไปเป็นทำสวยนะ
นะ
ปีกว่าทำทำอันนี้ว่า
ออกว่าจากเบสนะครับออกว่าจากเบสนี่ผมจะเล่นว่าควายพี่จะเล่นปีกเบน
อืม
เราไปเว้นที่เขาตั้มกันแหละ
มัน
อ่า
ถึงมันจะมีแบบแบบเล่นกับ
อืม คลิปนี้ก็แค่นี้ค่ะ ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเอาเลยอันนี้ เอาไปเลย
อ่าปีไม้ทำอะไรเนาะทำได้ไม่มี
เอาไปจ่าย
นี่
เวลากัน
ได้ของน้องเทนไปคู่นึงค่ะ
นี่นี่เอาไปจ่าย
นะเนี่ยหนูง่ายไปแล้ว
ครับ
เอาไปทำเรา
อืมได้กันเยอะเลยค่ะวันนี้
อันนี้อันนี้เอาไว้
เอาไปเล่าเรา
ขอบคุณมาก ๆค่ะลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
เนี่ยเราก็ไปนกเราเดือนเกียงกันเดือนไหนเกียงมันนะ
ทั้ง
เลย
นี่ละ
ถึงกระทั่งน้ำมันแต่ไม่
ได้ได้ เอานะ
ใช่ครับดัดก็ยังมันคุงครับ
มันมันได้หลักเลยนะ
มัน
อืม
ก็ค่อนข้างจะดูดีไม่ไฟดีกับไม่ไฟของบิดดิ้ง
อืม
อืม
เก่งดีอย่างเลย
นั่นแหละไม้ไผ่ก็ดีนะนะ
อืมดีดี
ยิงเอียดยิงดี
เราไม่มีเวลาไปเอาติแก